Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า 29 ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Forza 250 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา โดยเปิดราคาอยู่ที่ 90,330,000 รูเปีย คิดเป็นเงินไทย 213,750 บาท ย้ำนะครับว่า 213,750 บาท ซึ่งสื่อมวลชนชื่อดังของอินโดนีเซีย พาดหัวข่าวครับว่า Honda เปิดตัว Forza 250 ปี 2023 ด้วยราคาแทบเป็นลม นั่นก็หมายความว่าราคาสูงมากสำหรับคนอินโดนีเซีย โดยมีการเปรียบเทียบว่าราคาของ Forza 250 นั้นสามารถซื้อ PCX 160 ได้ถึง 3 คัน เปรียบเทียบราคากับ Forza 350 ในประเทศไทยที่วางไว้ 179,000 บาท ก็จะถูกกว่า 34,750 บาทครับ ซึ่งนอกจากจะถูกกว่าแล้ว Forza 350 ของเมืองไทยเรายังมีสเปคของเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าอย่างมากมาย ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า ของเรานั้น 330 ซีซี ขณะที่ Forza 250 249 ซีซี แรงม้าสูงสุดของเราได้ 29.2 แรงม้าที่ 7,750 รอบต่อนาที Forza 250 ทำได้เพียง 23.1 แรงม้า นั่นก็หมายความว่า Forza 350 มีแรงม้ามากกว่าถึง 6.1 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดก็เช่นกัน Forza 350 ทำได้ 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที ส่วน Forza 250 ทำได้ 24 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที เท่ากับว่า Forza 350 มีแรงบิดมากกว่าถึง 7.5 นิวตันเมตร การเปิดตัวของ Forza 250 โฉมใหม่ที่อินโดนีเซียในครั้งนี้ เป็นการเปิดตัวตามหลังเมืองไทยของเราถึง 9 เดือน โดย Forza 350 ถูกเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา วันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ซึ่งเมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก รวมถึงส่งไปที่อินโดนีเซียด้วยครับ เหตุผลที่อินโดนีเซียนั้นต้องใช้ Forza 250 ก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลของเขามีการส่งเสริมการลงทุนการผลิตมอเตอร์ไซค์ไม่เกินไปกว่า 250 ซีซี ถ้าเกินกว่านี้จะมีภาษีนำเข้าค่อนข้างสูง ดังนั้นสเปคส่งออกจากเมืองไทยไปอินโดนีเซีย จึงต้องปรับเครื่องยนต์ลงมาอยู่ที่ 250 ซีซีครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าตลาดมอเตอร์ไซค์ของอินโดนีเซียจะมีตัวเลขการขายที่สูงกว่าเมืองไทยถึง 4 เท่า ประมาณ 6 ล้านถึง 7 ล้านคันต่อปี แต่ว่าตลาดบิ๊กสกูตเตอร์ของเมืองไทยกลับมียอดขายที่มากกว่า นั่นก็เพราะว่ากำลังซื้อของคนอินโดนีเซียนั้น ส่วนใหญ่ใช้ขนาด 110 ถึง 160 ซีซี เป็นส่วนใหญ่ครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วครับว่า ราคาของ Forza 250 อินโดนีเซียนั้น แพงกว่าเมืองไทย 34,750 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Forza 350 ที่มีขายในยุโรป 6,295 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 243,800 บาท จะแพงกว่า Forza 350 ของเมืองไทย 62,800 บาท แพงยิ่งกว่า Forza 250 ที่อินโดนีเซียด้วยซ้ำไปครับ นอกจากนี้แล้ว Forza 125 ที่มีโฉมเดียวกันกับ Forza 350 ของเมืองไทยเรา แตกต่างกันที่เครื่องยนต์ 125 ซีซี ที่ยุโรปเปิดราคา 5,240 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 203,000 บาท ก็ยังแพงกว่า Forza 350 ในเมืองไทยของเรา และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda ในการเปิดตัว Forza 250 ที่อินโดนีเซีย ซึ่งสื่อมวลชนที่นั่น เห็นราคาแล้วแทบเป็นลมครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing